สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตตัวอุปกรณ์ของ Tenda นะครับ เป็น สามจี Wireless Router ของ Tenda นะครับ โมเดลที่จะสาธิตนะครับผมเป็นโมเดล สาม จี สามร้อย เอ็ม นะครับ ยู เอส บี สามจี ที่ใช้นะครับ ใช้หัวเว่ยนะครับ รุ่น อี หนึ่งเจ็ดสาม ซิมอินเทอร์เน็ต สามจี นะครับ ใช้ของ True นะครับ โหมดที่จะสาธิตนะครับ เป็นโหมด สามจี Router นะครับ เริ่มต้นให้เรากดปุ่มโหมดนะครับ ไปที่ สามจี Router ก่อนนะครับผม จากนั้นเราไปที่ Internet Explorer นะครับผม เปิด Internet Explorer ขึ้นมานะครับ สำหรับท่านที่ไม่ชอบหรือไม่สะดวกที่จะใช้ Internet Explorer นะครับ ก็สามารถใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่นได้นะครับ เช่น Firefox Google Chrome นะครับผม จากนั้นให้เราพิมพ์ ไอ พี นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้ว Enter นะครับ จะปรากฏหน้า Windows Security นะครับ ให้เราใส่ Username เป็น admin นะครับ Password เป็น admin นะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับผม มันจะเข้าสู่หน้า สามจี Router นะครับ ในส่วนของ Setup Wizard นะครับ ให้เรากด Next นะครับผม สำหรับเมื่อเรากด Next แล้วเนี่ยครับ มันจะเป็นหน้า Connection Method นะครับ เป็นหน้าการตั้งค่า สามจี นะครับสำหรับการตั้งค่า สามจี นะครับตรงนี้นะครับผมเอามาให้ดูนะครับผม ก็คือค่าโปรไฟล์ต่างๆของ สามจี นะครับ ของแต่ละ ไอ เอส พี นะครับผม ถ้าเป็น ที โอ ที เนี่ย เอ พี เอ็น name จะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ Dial number เนี่ยก็จะเป็นดาวเก้าเก้า sharp นะครับ หรือดาวเก้าเก้าแล้วก็ดาวสามตัวหนึ่ง sharp นะครับ username password นี้ไม่มี เอ ไอ เอส ก็คล้ายกันนะครับ ส่วน True เนี่ยตรง เอ พี เอ็น name กับเบอร์โทรเนี่ยจะเหมือนกันต่างกันตรง username password ที่จะใช้ True username เป็น True password เป็น True นะครับสำหรับ ดี แท็ก เอ พี เอ็น name นี่จะไม่เหมือนเขานะครับ จะใช้ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ dial number จะใช้แค่แค่ดาวเก้าเก้า sharp นะครับ ส่วน username password จะไม่มีนะครับสำหรับที่เราจะสาธิตนะครับเป็นของ True นะครับ เราก็จะใส่นะครับ ไอ เอส พี นะครับ เราเลือกเป็น Other นะครับ สำหรับ PIN code นี่เราไม่ต้องใส่นะครับ เอ พี เอ็น name นะครับ ก็คือ access point name ของ True เราใช้เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผม เราก็ใส่ อินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับ ตัวเล็กหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ dial นะครับ เราใช้ดาวเก้าเก้า sharp นะครับ ตามตารางนะครับผม เห็นไหมฮะ ดาวเก้าเก้า sharp username password เราใช้ True นะครับ password ก็ใช้ True เหมือนกันนะครับ ก็คือตามตารางนะครับ เสร็จแล้วกด next นะครับผม อ พอกด next ปุ๊บเนี่ย จะเข้าสู่หน้า wireless basic setting นะครับผม ให้เราดูตรง เอส เอส ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับ ผมจะใช้เป็น Tenda สามG สามร้อย M นะครับผม Channel ผมใช้ Channel สิบเอ็ด นะครับผม เสร็จแล้วกด next นะครับผม ต่อมาจะเป็นหน้า Wireless Security Setting นะครับ ให้เราเลือกนะครับ ผมแนะนำเหมือนเดิมฮะ เป็น Mix ดับเบิลยู พี เอ slash ดับเบิลยู พี เอ สอง Personal นะครับผม ดับเบิลยู พี เอ Algorithm ก็เลือกเป็น เอ อี เอส Password นะครับ Passphrase นะครับ ก็ใส่ Password ไป ผมใช้ง่ายๆนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับผม เสร็จแล้วก็กด next ครับผม มันจะให้กด apply เราก็กด apply แล้วกดโอเคนะครับ สำหรับ ท่านที่สงสัยเกี่ยวกับ หมายเลขต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับโปรไฟล์ของอินเทอร์เน็ต หรือ ยู เอส บี สามจี ที่ Support นะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามทาง Support ได้นะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ตอนนี้ถ้ามัน reboot ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็มันจะกลับมาให้ใส่ username password ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กด admin นะครับผม พิมพ์ username password เป็น admin ทั้งคู่นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตรง system status นะครับ อตอนนี้เป็น connect แล้วนะครับ ก็คือ connect ใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ ไอ พี ได้อะไรหมดแล้วนะครับผม ทีนี้ตัว สามจี เนี่ย มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้งานเป็น ระบบ Data นะครับ ว่าใช้ไปกี่เมกกี่เมกแล้วเนี่ย เราสามารถดูได้นะครับ ให้เรามาที่ สามจี WAN Traffic นะครับผม เราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็เลือก Enable นะครับ แล้วกด Apply นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการเก็บค่าการใช้งานนะครับ ว่าเราใช้ Data ไปเท่าไหร่แล้ว กี่ไบต์กี่ไบต์นะครับผม โอเค หลังจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ test นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดอินเทอร์เน็ต เปิดแท็บขึ้นมาใหม่อีกแท็บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอ่านเว็บครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค ครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็คือเข้าเว็บได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวลอง test speed test speed ดูสักนิดนึงนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ
เอ่อลูกค้า save save ไปเก็บไว้ในใน My Document ใช่ไหมแล้ว
สักครู่นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะมีวิ่งไปเรื่อยๆ มันจะมีการเก็บข้อมูลนะครับ
เอ่อลองลอง
คิดว่า speed คงไม่เยอะมากนะครับเราก็เลือก speed test นะครับ
ลอง save ไปไว้ที่ save ไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อน ก็ได้ ใช่
โอเค ผมเลือกไทยประเทศไทยนะครับผม รอสักครู่นะครับ อาจจะยาวนิดนึงสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอ้ครับผม ได้ประมาณหนึ่งเมกนะครับ
เอ็ม ใช่ไหมตอนนี้ลูกค้า
รอสักครู่นะครับผม
ลูกค้าเข้าเข้าหน้า config ของตัวสามร้อย
โอเค speed หนึ่งเมกนะครับผม
เอ่อเปิดหน้า config ของตัว
สำหรับ
สามร้อย
ที่ตรงนี้บางครั้ง
เข้าทาง
ก็ได้ สามจี บางครั้งก็ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นตามพื้นที่ด้วยนะครับผม โอเค สำหรับตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม
ก็ใช้ผ่านเครื่องนี้ได้ครับเข้าเข้าหน้า
สำหรับ สำหรับบางท่านนะครับ อาจจะสงสัย
เว็บเบราว์เซอร์
เรื่องการใช้งานตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ตรง Router เนี่ย ตัวมันจะมีไฟ สามจี นะครับ ดวงกลางอยู่
ก็คือเปิด Internet Explorer ขึ้นมาใช่ไหมพิมพ์หนึ่งเก้าสองจุดแปด
ถ้ามันไม่ติดเนี่ย อาจจะต้องสงสัยไว้ก่อนเลยว่า Mode มันไม่เจอนะครับ
ใช่ครับ
ตัว ยู เอส บี
เอาไม่ต้องครับ
สามจี เนี่ยครับผม มันไม่เจอ ทีนี้เราจะ test ได้ไงว่ามันจะเจอหรือไม่เจอนะครับเราอาจจะมาดูที่ System Tool นะครับผม
แปดของลูกค้าเป็น ไอ พีที่เป็น default อยู่หรือเปล่า
เสร็จแล้วนะครับ
default คือเป็นไอ
มาดู System Log
พี address ที่มาจากทาง
นะครับผม
Tenda เลยอ่ะลูกค้ายัง
นะครับ ถ้ามันเจอโมเด็มเนี่ยนะครับมันจะบอกว่า
save ตัว
search modem device นะครับ
ถ้ายังไม่ขึ้นก็
และถ้ามันเจอโมเด็มเนี่ย
เก้าสอง
มันจะแจ้งนะครับว่า found modem นะครับ
ก็เป็นหนึ่งเก้าสอง
แล้วก็เป็นโมเด็มอะไร serial number อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือ
ครับ
เจอเรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ปกติตัวนี้จะไม่จะไม่
บางครั้งลูกค้าจะเอาไปใช้แล้ว
login แล้ว
มัน connect ไม่ได้นะครับ มันขึ้นเป็น
ตรงนี้ลูกค้า
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะต้องลอง
ดูตรง address bar นิดนึง
เช็คพื้นที่บริการ
ดูตรง address bar นิดนึงว่า
ด้วยนะครับว่าอยู่ในพื้นที่ให้บริการหรือเปล่า
ตรงหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยมี slash
นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงขอจบไว้แค่นี้นะครับผม